มาแล้วครับในการเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยเฉพาะท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะสอบในตำแหน่งปลัด ใน สายงานนักบริหารงานท้องถิ่น ชื่อประเภทเนี่ยเรียกว่าเป็นประเภทบริหารท้องถิ่น ชื่อตำแหน่งในสายงานเนี่ยคือบริหารงานท้องถิ่น ที่ต้องพูดแบบนี้ครับเคยถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบครับว่า ข้าราชการพนักงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีอยู่กี่ประเภท แล้วหลายท่านครับก็พลาดที่จะตอบคำถามในห้องสอบได้อย่างถูกต้อง ท่านไม่แน่ใจว่า ข้าราชการพนักงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีความคลาดเคลื่อนอยู่นิดเดียวครับแค่คำว่างานกับไม่มีคำว่างานนี่แหละ แล้วก็หลายท่านก็เกิดความสับสนครับ แล้วก็มากกว่าครึ่งหนึ่งนะที่ที่ตอบผิดนะครับ นั้น พี่จึงเปิดหัวให้เห็นว่าเอ๊ะแค่คำว่างานกับไม่มีคำว่างานเนี่ย ก็เป็นไปได้ครับที่ข้อสอบจะนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบ แล้วก็ถ้าอาจจะมีความคลาดเคลื่อนในการตัดสินใจในการเลือกคำตอบในห้องสอบด้วยนะครับ ในตำแหน่ง ปลัดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก่อนที่จะไป ก่อนที่จะไป ดูในรายละเอียดในรายนี้นะครับ ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบเนี่ยท่านสามารถที่จะไปเจอเพื่อนๆ ที่จะสอบ เป็นปลัดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นปลัดอบต ปลัดเทศบาลปลัดอบจ ในรอบนี้ด้วยกันได้นะครับท่านแคปหน้าจอขณะนี้แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอด้านขวามือตรงนี้นะครับ ก็ไป เจอเพื่อนๆที่จะสอบปลัด ของอบตของเทศบาลของอบจด้วยกันในกลุ่มรายนี้นะครับ ในการสอบนะครับเนื่องจากว่า ในประกาศของคณะกรรมการ ในการสอบเนี่ย ได้บอกเอาไว้แบบนี้ครับว่า ในการสอบนะครับ ตามประกาศของคณะกรรมการฉบับที่เจ็ด ที่บอกถึงหลักสูตรขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ ที่ใช้ในการเตรียมตัวสอบ ว่า ในการสอบเนี่ยนะครับ ในการเตรียมตัวสอบเนี่ยนะครับ ประกาศขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบบอกว่า ในการสอบในตำแหน่งปลัดจะใช้คำว่าคัดเลือกนะครับ จะใช้คำนี้การคัดเลือก ตำแหน่งปลัดจะสอบ อยู่สองภาค แบบนี้ครับ ภาคที่หนึ่งก็คือภาคความรู้เฉพาะตำแหน่ง ในภาคความรู้เฉพาะตำแหน่งเนี่ย ในประกาศบอกเอาไว้ว่า บอกเอาไว้ว่า โดยการทดสอบความรู้ความ สามารถ หรือสมรรถนะทางการบริหาร คำว่าความรู้ความสามารถหรือหรือสมรรถนะทางการบริหารเนี่ย ความรู้ความสามารถหรือสมรรถนะทางการบริหารเนี่ยนะครับ เป็น ไปได้ที่ข้อสอบจะเลือกทั้งสองส่วน ว่า อาจจะเป็นการสอบความรู้ความสามารถ หรือสมรรถนะทางการบริหาร ถ้าเป็นสมรรถนะทางการบริหารเนี่ย ข้อสอบนะครับก็จะนำเอาตรงนี้ครับ สมรรถนะ ที่เป็นสมรรถนะ ตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง หนึ่งสมรรถนะหลักครับ สมรรถนะหลัก ก็จะประกอบไปด้วย การมุ่งผลสัมฤทธิ์ เดี๋ยวเข้าไปดูในความหมายกันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวพี่วุฒิจะพูดถึงเรื่องของการมุ่งผลสัมฤทธิ์ว่าคำว่าการมุ่งผลสัมฤทธิ์เนี่ย คืออะไร จริงๆแล้วเนี่ยข้อสอบที่เป็นข้อสอบภาคความรู้ความสามารถเนี่ย ข้อสอบ ก็เคยเอา คำถามในห้องสอบเนี่ยว่าคำถามในห้องสอบเคยถามว่า ข้อใดต่อไปนี้เป็นเป็นสมรรถนะหลัก ซึ่งเราจะต้องรู้ครับว่าสมรรถนะหลักเนี่ย ก็คือสมรรถนะที่ข้าราชการพนักงานทุกคนเนี่ยจะต้อง มีร่วมกัน หนึ่ง การมุ่งผลสัมฤทธิ์ สอง การยึดมั่น ในความถูกต้อง แล้วก็ จริยธรรม สาม ความเข้าใจในองค์กรและก็ระบบงาน สี่ การบริการที่เป็นเลิศ ห้า การทำงานเป็นทีม นำมาเริ่มต้นแบบนี้ครับ ในเรื่องนี้ พี่วุฒินำพาท่านมาทำความเข้าใจในเรื่องของ การมุ่งผลสัมฤทธิ์ ซึ่งเป็นสมรรถนะหลักตัวแรกครับ กรณีที่ข้อสอบถามในเรื่องของสมรรถนะ เราจะต้องรู้ครับ ว่าการมุ่งผลสัมฤทธิ์เนี่ย ต้องรู้คำจำกัดความรู้ความหมาย คำจำกัดความของสมรรถนะการมุ่งผลสัมฤทธิ์ ก็คือพฤติกรรมที่แสดงให้เห็นถึง ความมุ่งมั่น ที่จะปฏิบัติหน้าที่ราชการให้ดี หรือ ให้เกินมาตรฐานที่มีอยู่ โดยมาตรฐานนี้นะครับอาจเป็นผลของการปฏิบัติงานที่ผ่านมา ของตนเอง หรือเกณฑ์วัดผลสัมฤทธิ์ ที่ส่วนราชการกำหนดขึ้น อีกทั้งยังหมายความรวมถึงการสร้างสรรค์ พัฒนาผลงานหรือว่ากระบวนการในการปฏิบัติงาน ตามเป้าหมาย ที่ยาก แล้วก็ท้าทาย แบบ ไม่เคยมีผู้ใด ทำมาก่อน นี่ก็เรียกว่าการมุ่งผลสัมฤทธิ์ แต่เวลาไปทำข้อสอบข้อสอบไม่ได้ถามในเรื่องของความจำแบบนี้ ข้อสอบไม่ได้ถามในคำจำกัดความของคำว่าการมุ่งผลสัมฤทธิ์แต่ข้อสอบถามในเชิงของ วัดถึงพฤติกรรม คำว่าการทดสอบสมรรถนะก็คือการทดสอบถึงพฤติกรรม ในการปฏิบัติงาน ว่าท่านไปเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วท่านมี พฤติกรรมที่ชี้เห็นว่าท่านมุ่งผลสัมฤทธิ์หรือไม่อย่างไร ซึ่งตัวชี้วัดของการมุ่งผลสัมฤทธิ์นี้นะครับ ตัวที่หนึ่ง ก็คือพฤติกรรม ที่แสดงให้เห็นว่าท่านพยายามทำงานในหน้าที่ของท่านเนี่ย ให้ถูกต้อง คำว่าพยายามทำงานในหน้าที่ของตนที่ถูกต้องนะครับ ยกตัวอย่างในคำถาม ข้อสอบอาจจะถามว่า ท่านได้รับมอบหมาย ให้ทำในสิ่งที่อยู่เหนือกฎหมาย ท่านจะทำอย่างไร คำว่าท่านได้รับมอบหมายให้ทำในสิ่งที่อยู่เหนือกฎหมายท่านจะทำอย่างไร คำว่าสิ่งที่อยู่เหนือกฎหมายก็คือไม่ได้มีกฎหมายให้ทำ และให้ทำอย่างไร ท่านจะทำตาม หรือท่านจะปฏิเสธ หรือท่านจะอธิบาย ย้อนกลับไปหาผู้บังคับบัญชาว่าสิ่งที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายให้ทำอยู่นั้นเนี่ย มันอยู่เหนือกฎหมายอย่างไร หากทำไปแล้วจะเกิดผลเสีย ต่อองค์กรต่อตัวผู้บริหารต่อต่อต่อตัวผู้บังคับบัญชาอย่างไร เกิดผลเสียต่อสังคมและประเทศชาติอย่างไร หรือ ทำไปแล้วจะเกิดผลดี กรณีไหนเกิดผลเสียกรณีไหน และมีทางเลือกอะไร ที่ ใกล้เคียงกันกับวิธีการนี้แล้วทำให้ มันไม่ผิดกฎหมายมันไม่อยู่เหนือกฎหมาย ก็มีทางออกแบบนี้นะครับก็เป็นวิธีการที่จะต้องไปไป เอ่อเรียกว่าเป็นการตอบในเชิงของทักษะ ในเชิงของสมรรถนะ ที่เป็นการวัดถึงพฤติกรรมในการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาหรือพฤติกรรมในการทำงาน ภายใต้สถานการณ์ต่างๆหรือในตัวอย่างนี้ครับ ผู้บังคับบัญชา นำรถ อี วี รถ อี วี ก็คือ รถไฟฟ้า แต่เป็นรถส่วนตัวครับ มาชาร์จไฟของสำนักงาน ท่านจะทำอย่างไร การที่ผู้บังคับบัญชานำรถ อี วี ส่วนตัวมาชาร์จไฟของสำนักงานท่านจะทำอย่างไร คำตอบในข้อนี้นะครับ ท่านต้องตอบด้วยเหตุด้วยผลครับว่าไอ้การที่เอารถ อี วี ส่วนตัวมาชาร์จไฟของสำนักงานเนี่ย ไฟของสำนักงานมี กรณีศึกษา ให้รู้ว่าการชาร์จไฟของสำนักงานโดยที่สำนักงานไม่ได้อนุญาตแล้วก็เป็นการชาร์จไฟ ไปใช้ ประโยชน์ส่วนตัวเนี่ยเท่ากับการลักทรัพย์ มีความผิด แต่เราจะไปบอกตรงๆแบบนี้นะครับว่า สิ่งที่ผู้บังคับบัญชาทำอยู่เนี่ยมันผิดกฎหมาย ก็ยากแท้ ที่ จะไปบอกตรงๆแบบนี้ได้ ถ้าภาษาบ้านๆก็บอกว่าเป็นหัวหมอเออคนที่อวดรู้ในเรื่องของกฎหมายและหลายคนก็จะไม่ชอบ และท่านทำอย่างไร แบบนี้นะครับ รวมมาถึงเพื่อนร่วมงานเนี่ยนำเอารถส่วนกลางไปใช้ส่วนตัว ที่ผ่านมาเราเห็นหลายหน่วยงานครับ ที่เจอสถานการณ์แบบนี้ เอารถส่วนกลางไปใช้ส่วนตัว บางท่านก็ติดคุกติดตารางพ้นจากการเป็นข้าราชการออกไปด้วยซ้ำไป แล้วท่านจะทำอย่างไร นี่ครับเป็นการแสดงเห็นว่าท่านตัดสินใจ ในสถานการณ์ต่างๆแล้วเป็นการบอกถึงความ พยายามทำงานในหน้าที่ของตนเองเนี่ยที่เป็นข้าราชการที่ดี ทำงานเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชน ตัวชี้วัดตัวที่สองครับที่เป็นการชี้วัดถึงการมุ่งผลสำเร็จก็คือ ปฏิบัติงานให้แล้วเสร็จตามกำหนดเวลา ท่านอาจเจอคำถามในห้องสอบครับว่า ท่านได้รับมอบหมายงานให้ทำงานให้แล้วเสร็จภายในเจ็ดวันแล้วท่านจะทำอย่างไร ท่านได้รับมอบหมายให้รายงานผลการดำเนินงานทุกวันที่สิบของเดือนท่านจะทำอย่างไร หรือตัวชี้วัดที่สามครับ ความมานะอดทนในการทำงานให้มุ่งผลสำเร็จ ความขยันหมั่นเพียรในการทำงาน ท่านได้รับมอบหมายงานที่ไม่เคยทำมาก่อน แล้วท่านจะทำอย่างไร ท่านจะปฏิเสธหรือว่าท่านจะทำ ท่านได้รับมอบหมายงานที่ยุ่งยากแล้วท่านจะทำอย่างไร ตัวชี้วัดที่สี่ครับ เป็นพฤติกรรมที่แสดง ให้เห็นว่า ต้องการทำงาน ให้ได้ดี คือปีนี้ทำแล้วดีอย่างไร ปีต่อไปก็ต้องทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิม หรือท่านได้รับรางวัลในการทำงาน แล้วท่านจะทำอย่างไรกับรางวัลที่ท่านได้รับ แบบนี้นะครับซึ่งเป็นการวัดถึงสมรรถนะในการมุ่งผลสำเร็จ รวมไปถึงพฤติกรรมที่แสดงเห็นว่า เป็นการแสดงความเห็นในเชิงของการปรับปรุง พัฒนาเมื่อเห็นความสูญเปล่าหรือหย่อนประสิทธิภาพ ในงาน ในส่วนนี้หมายความว่าเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ท่านมีวิธีการในการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานอย่างไร ซึ่งท่านต้องทำความเข้าใจในคำจำกัดความในตัวชี้วัด แล้วก็ ไป ทำความเข้าใจ ในเรื่องของ การทำข้อสอบไปฝึกทำข้อสอบ แล้วท่านจะทำข้อสอบ ได้อย่างถูกต้อง แม่นยำ นี่คือตัวอย่าง กรณีที่การสอบในตำแหน่งปลัดในรอบนี้ ทางเลือกในการสอบนะครับเป็นความรู้ความสามารถก็ได้ หรือเป็นสมรรถนะทางการบริหารแบบนี้ก็ได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจ ใช้เวลาในการฝึกฝนในการทำข้อสอบ ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่นะครับท่านไปเจอเพื่อนๆที่จะสอบปลัดด้วยกัน สแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ต้องขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่กดติดตามช่องนี้เอาไว้ ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อและพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปคลิปนี้สวัสดีครับ